สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคนค่ะ ครูศรีเองนะคะ จากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ สำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ ก็มีการระบาดของโรคโควิด-19 ค่ะ ทำให้เราต้องมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ค่ะ และวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ค่ะ กิจกรรมที่เราจะมาฝึกกันในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาด้านร่างกายให้แก่เด็กๆทุกคนค่ะ กิจกรรมนี้คือการเลียนแบบลากเส้นเป็นวงๆต่อเนื่องกันค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ข้อที่ 1 เลย เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดเล็ก ข้อที่ 2 เพื่อเป็นการฝึกการประสานสัมพันธ์ระหว่างตาและมือ และข้อที่ 3 เพื่อเป็นการฝึกสมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึกกิจกรรมนี้นะคะ ชิ้นที่ 1 สีไม้หรือดินสอค่ะ ชิ้นที่ 2 กระดาษค่ะ เพื่อความประหยัดของผู้ปกครองสามารถนำกระดาษเก่านะคะ มารียูสหรือใช้ซ้ำได้ในกิจกรรมนี้นะคะ ขั้นตอนการฝึกกิจกรรม ขั้นที่ 1 ให้ผู้ปกครองใช้นิ้วชี้ วาดรูปเป็นวงๆต่อเนื่องกันบนโต๊ะนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ หลังจากนั้นให้เด็กๆได้ลองทำตาม หากเด็กๆยังทำไม่ได้นะคะ ให้ผู้ปกครองจับนิ้วของเด็กๆ แล้วทำการวาดวงๆต่อเนื่องกัน ขั้นที่ 2 นะคะ ให้ผู้ปกครองใช้สีไม้หรือดินสอนะคะ วาดรูปเป็นวงๆเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูก่อนนะคะ นี่ และอาจจะสมมุติว่าเรากำลังวาดก้นหอย หรืออมยิ้มก็ได้นะคะ ขั้นที่ 3 ผู้ปกครองลองให้เด็กๆทำตามดูนะคะ ถ้าเด็กๆยังวาดไม่ได้นะคะ เราก็สามารถช่วยจับมือทำ แล้วค่อยๆลดการช่วยเหลือลงนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆทำเลียนแบบจนกว่าจะทำได้ค่ะ เพื่อความหลากหลายในการทำกิจกรรมนี้นะคะ เราสามารถใช้สีน้ำแทนสีไม้หรือดินสอได้นะคะ โดยให้เด็กๆนะคะใช้นิ้วชี้จุ่มที่สีน้ำค่ะ แล้วลากเป็นวงๆบนกระดาษนะคะ วิธีการประเมินนะคะ ข้อที่ 1 เลย ให้ผู้ปกครองนะคะ วาดรูปเป็นวงๆต่อเนื่องกันค่ะ เพื่อให้เด็กๆได้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ หลังจากนั้นขั้นที่ 2 ค่ะ ให้ผู้ปกครองบอกเด็กๆว่า ลากเส้นเป็นวง แล้วให้เด็กๆได้ลองทำตามนะคะ ถ้าเด็กๆทำตามทำได้ ผู้ปกครองควรให้คำชื่นชม แต่หากเด็กๆยังทำไม่ได้นะคะ ผู้ปกครองควรให้กำลังใจ เพื่อให้เด็กๆได้ลองฝึกทำซ้ำๆค่ะ เกณฑ์การผ่านนะคะ เด็กๆสามารถลากเส้นเป็นวงต่อเนื่องกันได้ 2 ใน 3 ครั้งค่ะ และต้องวาดรูปให้ได้ตามรูปตัวอย่างเกณฑ์การผ่านนะคะ ครูศรีขอสรุปกิจกรรมนี้ให้ฟังอีกครั้งนะคะ กิจกรรมนี้คือการเลียนแบบลากเส้นเป็นวงๆต่อเนื่องกันค่ะ กิจกรรมนี้จะช่วยพัฒนาด้านร่างกายให้แก่เด็กๆค่ะ โดยขั้นตอนการฝึกกิจกรรมนี้นะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะใช้สีไม้หรือดินสอค่ะ วาดรูปเป็นวงๆบนกระดาษให้เด็กๆดูก่อนเป็นตัวอย่างค่ะ หลังจากนั้นให้เด็กๆได้ลองทำตาม ซึ่งก็คือเป็นการเลียนแบบการลากเส้นค่ะ โดยเกณฑ์การผ่านนี้นะคะ เด็กๆสามารถลากเส้นเป็นวงต่อเนื่องกันได้ 2 ใน 3 ครั้ง และรูปตัวอย่างตามเกณฑ์การผ่านค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ครูศรีขอเป็นกำลังใจในการฝึกให้แก่ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคนค่ะ เพื่อพัฒนาการที่ดีขึ้นของเด็กๆนะคะ เราควรฝึกเป็นประจำอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันค่ะ สถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ ก็มีการระบาดของโรคโควิด-19 นะคะ ดังนั้นเมื่อออกไปยังพื้นที่สาธารณะนะคะ ควรสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ ครูศรีขอให้ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ